ยอมรับมาดีๆว่าท้อง ท้องไหม ไฟ ไม่ใช่แตงกวา ยอมรับมาดีๆว่าท้อง เนี่ย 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 ท้องท้องแน่ๆเลย ดูแลสุขภาพนะจ๊ะ แอมกับแม่ขาว แอม สวัสดี แอมจ๋า ฮู้ฮู้ How are you? How are you? นอนเล่นซะตกใจเลยนะน้ำ หืม ถึงเวลาหม่ำหญ้าสดจ้า ตัดสดทุกวัน ร่างกายแข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์ ตัวขวาสุดค่ะ น้องปอนค่ะ ตัวผู้ มีคนจองแล้ว แม่น้องปอนชื่อละเมียด ออกลูกเก่งนัก ตัวเล็กๆตรงกลางชื่อน้องปิ๊กค่ะ หาโรงเรียนเรียนอยู่นะ ชอบสนใจยังไงติดต่อได้ ตัวด่างๆที่ใกล้ๆน้องปิ๊ก ไหนดูตาก่อนสิ แตงกวาไหม หรือวุ้นเส้น อ่า วุ้นเส้นนะคะ ตัวนี้ใหม่ แล้วก็ตัวริมสุดค่ะ พี่เบิร์ดค่ะ ยังอยู่ ใครชอบสนใจยังไงรีบสอยไป สูงร้อยกว่าๆแล้วนะ ตัวผู้จ้า
โพดอะนะ
พิ
โพดสูงมากเลย
ว พี่เบิร์ดกับพี่ปิ๊กครับ
ที่เหนียวหมด
ยังอยู่ครบนะคะ พี่เบิร์ดจะโตกว่านิดนึง พี่ปิ๊กก็กำลังสูงตามนะครับ หาโรงเรียนอยู่นะครับ ใครชอบสนใจยังไงติดต่อมาได้เลย ม้าฟาร์มค่ะ ตัวเล็กพี่ปิ๊ก ตัวใหญ่พี่เบิร์ดอายุปีกกาแล้ว ปีกกาแล้ว